โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาบาตามเด้อโอกาสาโอกาสา
โอกาสะโอกาสะ
สุคันธมาลา
นันทมาลา
ม้วนบุผาหอมห่วงเฮา
โอปุภาโห
ประทูปประทีป
ปตุปฏิ
ผู้ขาแตงสมมา
ผู้ข้าแต่งสมมา
พระรัตนไตรแก้ว
พระรัตนาใสแก้ว
อันเลิศแล้วสามประการ
อันเลิศแล้วสามประการ
พระผู้บานต้นเลือดฟ้า
ผู้บาทเลิศพระ
พระบาทเจ้าบาท่า
บาทเจ้าบาตา
พระเจดีย์
เจดีย์
พร้อมทั้งสีมหาโพธิ์
ทั้งสี่มหาโพธิ์
อันลุงโลดเฮืองห้อง
อันเรื่องโลดมอง
ข้าทั้งผอง
ข้าทั้งผอง
พร้อมครูบาอาจารย์เจ้า
ของครูบาอาจารย์เจ้า
อีกทั้งสังฆเจ้า
มีทั้งสังฆเจ้า
และเทพเจ้าทุกสถาน
เทพเจ้าทุกสถาน
ทุกวิมานเมืองฟ้า
วิมานเมืองฟ้า
ทั้งจักรวาลแสนโก
ทั้งจักรวาลแสนโกฏ
ฏ เมื่อนี้สมโพธิ
วันนี้สมโพธิ
อภิเษก
เหตุ
ด้วยเหตุว่า
ด้วยเหตุว่า
เป็นหนาฤดูฮ้อน
เป็นหน้าฤดูร้อน
สังขารลองสงกรานต์
สังขารล่องสงกรานต์
ฝูงขาพร้อมกันมา
ข้าพร้อมกันมา
ด้วยศรัทธาในพระไตรแก้ว
ด้วยศรัทธาในพระไตรแก้ว
ขออาราธนาพระแก้วเจ้าทั้งสาม
ขออาราธนาพระเจ้าแก้วทั้งสาม
มาผาผายโพด
มาพระผายโพธิ์
พุทธกังน้ำสงโสด
พุทธกังน้ำทรงโสด
น้ำหอมหอน้ำหอมสุคนธา
น้ำหอมสุคนธา
เพื่อให้ฝูงขาอยู่เย็นเป็นสุข
เพื่อให้ผู้ข้าอยู่เย็นเป็นสุข
พ้นจากทุกข์ทั้งมวล
พ้นจากทุกข์ทั้งมวล
หากฝูงขาพระเจ้าได้พลาดพัง
หากผู้ข้าพระเจ้าได้พลาดพลั้ง
ล่วงประมาท
ล่วงประมาท
ผู้ขาขอโอกาส
ผู้ข้าขอโอกาส
งดโทษขอขมา
โทษขอขมา
ขออย่ามีโทษสา
ขออย่ามีโทสะ
สักขนิวรณโทษ
นิวรณโทษ
ขอผายโผด
ขออภัยโปรด
อโหสิ
อโหสิ
ดลสิริมังคลาเลิศ
สิริมังคลเลิศ
อันประเสริฐแก่ผู้ขาทั้งหลาย
อันประเสริฐแก่ผู้ข้าทั้งหลาย
ทุกตนทุกคนก็ขาเทิน
ทุกคนทุกคนก็ข้าเธอ
อุกาสา
โอกาสา
พันเตภควา
พันเตภควา
อะยังกาโล
ยังกาโล
ชิมหันตะอุตุ
อาวุตุ
กาลสัมปัตโต
กาลสัมปโต
อิสมา
อิตมา
มะยังภควันตัง
มะกังภวันตัง
อภิสัญญิตุง
ตุ
สักกัจจังอาราธนังกะโลมา
ตังกโลมะ
ให้พระเจ้าประสงค์ก่อนเด้อไม่ออกก็ออกจังสงน้ำฝนเด้อ วันนี้เพิ่นสิเข้าไปในครอบพุ่นล่ะ
เป็นการสงพระแบบโบราณนะครับ ที่วัดป่าเหล่าหลวง
เอา เวียงขวาเวียงขวา
พระอาจารย์ต้นนะครับ วัดป่าหลวง ดี
ไม่เจอกันนาน
เจอกันนะ มึงเคยมา
อ๋อ
ไม่เคยมา
ก็ลูกศิษย์อยู่นี่ตั้งแต่นั่นแหละบวชกับท่าน
ก็จะมาเป็นลูกศิษย์ท่านในวัดนี่แหละ
ครับ
<laughs> ช่วยกัน
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ใช่ อันนี้เป็นแบบโบราณนะครับ พระท่านก็จะนั่งอยู่ด้านใน เราก็จะส่งน้ำจาก ไม้ไผ่นะครับ แบบโบราณ วันนี้ผู้คนเยอะมากครับหลั่งไหลมา ในงานพิธีส่งน้ำนะครับ เดี๋ยวงานใหญ่ก็ประมาณวันที่ 19 พฤษภานะครับ งานใหญ่ ส่งน้ำใหญ่นะครับ ส่งน้ำปู่ใหญ่กันเลยวันที่ 19 พฤษภานะครับ มีโอกาสแวะมา มีหมอลำซิ่งด้วย ด้านในจะเป็นพระท่านจะนั่งเรียงแถว มีเก้าอี้นะครับ ด้านใน เราก็จะส่งน้ำจากไม้ไผ่เข้าไปนะครับ เป็นแบบโบราณนะครับ พระส่งน้ำเสร็จแล้วนะครับ ชาวบ้านก็จะเริ่ม ส่งตามนะ ส่งน้ำพระพุทธ วันนี้คนเยอะนะครับ ส่งน้ำพระพุทธเสร็จแล้วเราก็จะไปส่งน้ำ ที่พระท่านนั่งอยู่ด้านในนะครับ เป็นแบบโบราณดั้งเดิม อ้าวเยอะนะครับ วันนี้คนเยอะ อย่าแย่งกันนะครับ ได้บุญทุกคนครับ สาธุ สาธุ นี่เรามาส่งน้ำพระสาธุ วันนี้น้องวดีมาส่งน้ำ ครับ พาน้องวดีมาส่งน้ำนะ สาธุ สาธุ โอ้ มีหลวงปู่ เยอะเลย สาธุ สาธุ ทุกท่านเลยอยู่เย็นเป็นสุขมี ความสุขความเจริญ ง่ายๆอ่ะ โอ้ ส่งน้ำปู่เด้อ เด้อ สาธุ ส่งน้ำปู่แล้วอึ๊บเอออ่ะ นี่ เก่งลูกเก่ง เอ อะไรลูกเห็นไหม นะรดน้ำรดน้ำ สาธุก่อนสาธุ ไปเลยไปเลยนี่เห็นไหมไหมรดน้ำนะแม่นะ รดน้ำตอนหนู หนูมาส่งน้ำปู่นะครับ เนี่ยหนูมาส่งน้ำปู่นะแม่นะ แม่ส่งนะ ไปไป ไหลไป แบบโบราณนะครับ โบราณโบราณ สาธุ สาธุสาธุ โชคดี